ในโลกของสงคราม มีกองทัพหนึ่งที่เมื่อพวกเขาปรากฏตัว เสียงของพวกเขามิได้มาจากเสียงกลองหรือเสียงตะโกน แต่มาจากเสียงของปีกที่แหวกอากาศราวกับพายุ พวกเขาคือ Winged Hussars อัศวินนักรบผู้มีปีกแห่งตำนานจากโปแลนด์ ย้อนกลับไปในศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด ยุโรปกำลังเผชิญกับยุคสงครามอันดุเดือด แต่ในเวลานั้นมีหนึ่งกองทัพม้าเพียงไม่กี่พันนาย ที่สามารถสร้างความหวาดกลัวให้กับศัตรูนับหมื่นได้ กองทัพที่สวมเกราะหนัก ขี่ม้าศึกสง่างาม และมีปีกเหล็กขนาดใหญ่ติดหลัง เมื่อพวกเขาเร่งฝีเท้าเข้าสู่สนามรบ เสียงลมที่กระแทกปีกโลหะจะดังขึ้นคล้ายเสียงพายุ ศัตรูหลายคนเชื่อว่ามันคือเสียงของเทพเจ้าแห่งสงคราม นักประวัติศาสตร์กล่าวว่า ปีกเหล่านี้ไม่ใช่เพียงเครื่องประดับ แต่คืออาวุธทางจิตวิทยาที่ออกแบบมาเพื่อข่มขวัญ ทหารศัตรูมักตกใจจนแนวรบแตกพ่ายก่อนที่พวกเขาจะเข้าโจมตีเสียอีก และทุกครั้งที่พวกเขาออกศึก จะไม่มีคำว่าถอย มีเพียงชนะหรือตายเท่านั้น สมรภูมิที่ทำให้ชื่อของพวกเขากลายเป็นตำนานคือ การรบที่เวียนนาปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสาม วันนั้นจักรวรรดิออตโตมันยกทัพกว่า หนึ่งแสนนาย เขาปิดล้อมเมืองหลวงแห่งยุโรป และในวินาทีที่ทุกอย่างดูเหมือนจะจบลง กองทัพม้า Winged Hussars ของโปแลนด์เพียง สามพัน นาย ได้พุ่งทะลวงแนวรบอย่างไม่หวั่นเกรง โดยเสียงปีกที่ดังก้องไปทั่วหุบเขา มันคือการโจมตีด้วยทัพม้าที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ยุโรป และเป็นจุดเปลี่ยนของสงคราม เพราะหลังจากวันนั้นจักรวรรดิออตโตมันไม่เคยยึดครองยุโรปได้อีกเลย แต่สิ่งที่ทำให้ Winged Hussars ถูกจดจำมิใช่แค่ชัยชนะ แต่มันคือศักดิ์ศรีและความงามของการต่อสู้ ทุกการเคลื่อนไหวของพวกเขาเปรียบเสมือนการเต้นรำแห่งความกล้าหาญ เสื้อเกราะทองคำสะท้อนแสงแดด ปีกเหล็กโบกสะบัดราวกับนกอินทรีแห่งท้องฟ้า และในความดุดันนั้นยังซ่อนความสง่างามที่ไม่มีใครเทียบได้ในประวัติศาสตร์มนุษย์ เมื่อเวลาผ่านไป ปีกของพวกเขาถูกเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ แต่วิญญาณของ Winged Hussars ยังไม่เคยหายไปจากหัวใจของผู้คน เพราะมันคือสัญลักษณ์ของชัยชนะที่เกิดจากศรัทธาและความสามัคคี เสียงของปีกที่แหวกอากาศในวันนั้น ยังคงสะท้อนอยู่ในความทรงจำของโลก เตือนให้เรารู้ว่า ความกล้าหาญและเกียรติยศจะไม่มีวันสูญสลาย เมื่อศรัทธามากกว่าความกลัว ปีกแห่งชัยชนะก็จะโบยบิน